ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ก่อนนะครับ กดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับครูและเด็กๆนะครับทำคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากๆนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะนะครับยินดีนะครับเข้าสู่ครูพาล่านะครับตอนนี้วันนี้นะครับคือเด็กๆนะครับ จะมาตกปลาก็เลยตามเด็กๆมาถ่ายนะครับถ่ายเด็กๆตกปลานะครับตอนนี้มาที่ ตรงเขาเพิ่งทำใหม่นะครับเป็น
เพื่อน
คลองน้ำฝายน้ำล้นนะครับใหม่นะครับติดกับถนนนะครับก็เลยเอาตามเด็กๆมาดูครับว่าเด็กๆตอนนี้มันยังแดดอยู่ก็เลยบอกเด็กว่าตีกระสูบก่อนดีกว่านะครับเอาไปดูเด็กตีกระสูบก่อนครับแล้วค่อยไปตีพวกเหยื่อยางนะครับโอเคครับเดี๋ยวเด็กๆจะพาไปตี เอาตัวโนโน่ก่อนนะครับโนโน่ใช้กบยางนะครับ โนโน่ใช้กบยางนะครับ อ่าลองหยดน้ำนะครับ อ่าสามคนที่เหลือนะครับก็จะเป็น เหยื่อกระสูบนะครับ
ว้าว คู่อียันจะกล้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวยังหนัก ตัวยังหนักคู่ คู่หน่อย
เดี๋ยว
นี่แดงๆป้าป้าป้า บอกนะครับ โอ้ โอ้
ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะครับก็ดูเด็กนะครับถือว่าเอาประสบการณ์แล้วกันนะครับ เพิ่งซ้อมกีฬาเสร็จนะครับ ก็เลยแอบตามเด็กมานะครับ ดูครับได้ไม่ได้ว่ากันทีหลัง
เอาฟังโอ้ยบุกขึ้นไปก่อนเดี๋ยว ผมเต็ม ที่ตมเต็มผมที่ตกน้ำผมที่ตกน้ำ ที่ตมเต็ม เนี่ยผมเป่า โอ้โห
เพิ่งทำใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาเด็กไปลองดู เด็กพาไปที่อื่นด้วยนะครับ ไปเด็กพาเปลี่ยนไม้นะครับมาตรงสะพานนะครับ ทางเข้าบ้านนาขามนะถ้าใครอยู่แถวนี้ก็คงจะรู้นะครับเดี๋ยวลงไปดูตรงไม้นี้นะครับเป็นยังไง ลงมาระวังลื่น
ระวังไอ้ทูด้านตัว
เออระวังลื่นนะ ตีห่างกันนะ
จุดมองสะพานเลย
เดี๋ยวเราลงไปดูเด็กนะครับ
นี่อ่ะ
ลงมาแล้วนะครับ อีกสองคนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ต้องคุณนะบอก ไม่อยากไปในซอย ตรงนี้แหละเหมาะสมแล้วเออเออเออ
เพิ่มเพิ่มตีฝั่ง
มันเป็นไม้ นั่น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 พูดพูดขอไปมอง ตรงหน้าใหม่ของเดี๋ยว ของใครวะ นี่ยกข้างกันตัวเลย ไปแล้วก็เดี๋ยวไปหา ได้เจ๊บอก
มีป่าแบบนาดินอยู่วะ เสือเซ็งห้ำบ่โน่ว่าฉีกก็เดือดมันโน่ อ่ะย้ายหมายข้างหน้านะครับ บรรยากาศดีแต่ทางนู้นเป็นสระนะครับตอนนี้เขาเจ้าน่าจะ คนเขาน่าจะไม่ตกอยู่นะครับ ย้ายหมาย รกมากครับตรงนี้ตะกี้ครับมันไม่มีที่ถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลงไปตรงหมายนี้นะ
ปลาเนาะ
น้ำมันคนลงไปไม่ได้ มันมีตกตรงนี้ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ โอ้ยคุณถ่ายไม่ทันกัดตรงไหนเพิ่ม
กับตรงนั้นนะครับ
โอ้ถ่ายไม่ทันนะครับ นะถือว่ามา หาประสบการณ์นะครับแล้วก็มาดูกิจกรรมของเด็กๆนะครับได้ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับเราก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็การออกมา หากิจกรรมอะไรทำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าเด็กๆว่าจะพาไปปักเบ็ดนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปปักเบ็ดกันนะครับเผื่อได้คลิปนี้ไม่ได้ปลานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปปักเบ็ดกันได้ไม่ได้ครับว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพิ่มโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปโน่อ้าวมันฟูแล้วนะครับของโตโน่ มันโตโน่ฟูเลยครับ
น้องโซโน่นะครับ เต็มรอกเลยครับ
ของโตโน่ครับเต็มรอกเลยนะของโตโน่อันนี้ของโตโน่ครับติดปลายไม้นะครับ <laughs> ฟูเต็มเลยครับอ้าวอันหนาวละ
ไปไม้ไหมครับ
เอาไปฟูมั้งอะไรก็ฟูฟูดูหันฟูมาดู
เยี่ยมเลยสิ
ของโตโน่นะครับผู้เตรียมรอเลยนะครับ
มันคือเหยื่อยักษ์ยางนะ ต้องกูฮาร่านะ
เอาโอเคครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเดินทางกลับนะพาเด็กกลับ โอเคครับผม
ไปกันต่อ ไปไม้ไหน ไปไม้อื่นอีกไม้อื่นครับพูดไม้อื่น ผู้ก็ถ่ายบรรอากาศตอนขับรถไปให้น้ำ
เออก็เอา เออเดี๋ยวเอาบรรยากาศนี่แหละ ก็ต้องเอาดอกปลาให้เอาบรรยากาศนี่แหละ
ไปไม้ไหมครับครู
มันมีหมายอยู่บ่ถ้าไปไม้ได้อีก
นี่ข้าพันมั่ว ไม่เคยว่าครับ
ครับ สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ช่องครู
ครูพาละ
เอ้ยเออครูพาล่าครับ
ครูพาล่านะครับครูพาล่านะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับวันที่สองวันแรก
ไม่ได้ปลาครับ
ผ่านมาแล้วนะครับ มันไม่ได้ปลาวันนี้วันที่สองเดี๋ยวครูหมันเที่ยวนะครับครูเบ็ดมาด้วยเดี๋ยวจะพาเด็กไป ตกแถวๆนี้ครับเพราะว่าฝนตกแล้วน้ำขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะตกกันนะครับวันนี้วันที่สองนะครับมากับไอ้ลูกปื้มครับปื้มผู้ชายแล้วก็ โตโน่นะครับมาวันนี้มาที่สองคนแล้วก็ตากล้องอีกคนนึงนะครับตากล้องเรารับเชิญพิเศษนะครับ นะครับในแอมนะครับไอ้ตากล้องนะครับเอาตากล้องมาด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าครูกับเด็กๆจะได้ไหม
นี่ครับตะกล้องครับ ตะกล้องตุ๊เตี่ยครับ
ลุย
ครับ เดี๋ยวผมวางโทรศัพท์กันครับ
ใช่กับสูงสูงไว้นะ
ผู้ขับปั๊มก็ขึ้นฝั่งนี้ปั๊มก็ขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ที่ไปยกขั้นสูงสีไฟหมุนมา
ครูครับคือตีไก่เถอะครับ
นี่นะ แล้วก็มันจะตึกๆมา ใช่น้ำปลาขาวไหมครับ โอ้ยสั่นละยกขั้นสูงแต่มันลอยในน้ำ ระวังรถนี่ด้วยเดี๋ยวจะ ยกขั้นสูงเห็นป่ะ ขั้นสูง
อย่าพอตี โอ้ครูอยู่ไกลมากเลยนะครับ ดูครูดิครับอยู่ไกลมากเลย มันสีจวบเนี่ยไหมครับ
เอาบ่ เออใช่เลยอ่ะใช่ ไปครับ ปลากัดยากมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีปลาไหมครับ ชาวบ้านขี่ผ่านเมื่อกี้ก็เพราะว่าปลามันไม่ค่อยมีนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ตกไปเรื่อยนะครับหาประสบการณ์นะครับ
โคตรแม่น
ได้ไม่ได้ก็ว่ากันทีหลังนะครับ
เงาคู่เศร้าเลยเนาะ ว่า จับคู่ครับ คู่ครับเศร้าแล้วบ่
ไปไปฝั่งนู้นไป
คู่ครับ ผมหมายเบ็ดอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยว เรา ไป เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับเผื่อมีตัวกัดนะครับผม เห็น พี่ๆป้าๆน้าอานะครับอยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับเพิ่นเพิ่นตกคันไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปต่อไปเดี๋ยวทำตกคันไม้ไผ่ให้ดูพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตกคันไม้ไผ่กันนะครับ เดี๋ยวคันไม้ไผ่แล้วก็ใส่เหยื่อแล้วก็ตกกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาตกแถวนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อนะครับ
แม่คู่เบ็ด
ตกคันไม้ไผ่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับแถวนี้น่าจะช่วงหน้าแล้งนะครับ ปลาค่อยน่าจะมีนะครับ คือตอนนี้น้ำมันเยอะนะครับแต่ว่าเห็นชาวบ้านบอกว่าปลาก็ มันไม่ค่อยมีนะครับ
สองสาม นี่นี่ผมที่เขา ลองไปไหม ครับหนูเขาสิ หนูสีใจที่กูไหม ตอนเนี้ยไปถึงนู่นแล้ว แต่ถ้าวน มาครูที่ผมสิ
อ่ะตรงนี้หมายสุดท้ายแล้วนะครับบุปลาพาลงมาไกลเหลือเกินนะครับกับเด็กๆนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ
กูไม่ได้ไปมึงเลิก คือเหมือนตื่นมันก็มี มันมีที่ตมแข็งอยู่จริงนะครูมันเป็นแบบพระ ครูครับ ขอบอนขอบอนง่ายเลย เรียบร้อยจริง มันเรียบร้อยอ่ะ เลี้ยงผม ไม่ตัว นี่ เอากระดูกเอาอันเนื้อนะครูมาฝาดเบิ่งก่อน ถ้าเป็นกบเดียว กบกระโดด No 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 no. Sorry.
อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันที่สองก็ไม่ได้นะครับถือว่าพาเด็กมาประสบการณ์ไปไกลมากลัดป่ายางป่าอะไรไปนะครับทั้งยุงทั้งอะไรนะครับเราก็ไปแล้วก็ยังไม่มีตัวนะครับไม่ได้ตัวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครูครับหนู
ก็ลงนะครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจครับเด็กๆนะตั้งใจทำนะครับถือว่าพามาหาประสบการณ์นะครับแล้วก็เล่นสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูแพนจะพาไปอะไรนะ ตกปลาคันไม้ไผ่โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับหนูแพนนะครับ